สรุปผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2569 สกร.ระดับอำเภอเมืองสุโขทัย การจัดการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกร.ระดับอำเภอเมืองสุโขทัย มีผู้ลงทะเบียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 จำนวนทั้งสิ้น 872 คน นักศึกษาผู้พิการจำนวน 16 คน ผู้เข้ารับการเทียบระดับจำนวน 16 คน สถานศึกษาได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดังต่อไปนี้ โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาและพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ 140 คน กิจกรรมการปฐมนิเทศผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษาครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2568 จำนวนผู้ลงทะเบียน 16 คน การจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนจังหวัดสุโขทัย กิจกรรมการส่งเสริมการอ่านตามอัธยาศัยจำนวน 410 คน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน บริการหมุนเวียนหนังสือสำหรับบ้านหนังสือ เดือนละ 1 ครั้ง 36 แห่ง มีผู้ใช้บริการ 368 คน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เพื่อปฏิบัติหน้าที่ส่งเสริมการอ่านในพื้นที่เขตอำเภอเมืองสุโขทัย จำนวน 30 คน โครงการห้องสมุดประชาชนสำหรับชาวตลาด ออกบริการส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ โดยมีผู้รับบริการจำนวน 166 คน ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space สร้างพื้นที่และบรรยากาศการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาและประชาชน โดยมีผู้ใช้บริการ 225 คน การจัดนิทรรศการกิจกรรมเปิดโลกวิชาการแห่งการเรียนรู้ SUW Open House 2025 ณ โรงเรียนสุโขทัยวิทยาคม โดยนำกิจกรรมการทำริบบิ้นถวายความอาลัย การสาธิตการประกอบอาชีพการร้อยลูกปัดให้กับผู้ที่สนใจ วันที่ 18 ธันวาคม 2568 จัดกิจกรรมการทำขนมโบราณที่เสี่ยงต่อการสูญหาย ขนมพะล่วง เพื่อรักษาภูมิปัญญาและมรดกทางวัฒนธรรมของท้องถิ่น และเพื่อเป็นการอนุรักษ์รสชาติและเอกลักษณ์ดั้งเดิมที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนสุโขทัย โครงการพัฒนาบุคลากร โครงการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2569 เพื่อให้ครูได้มีความรู้ความเข้าใจในหลักการและกระบวนการการทำแผนยุทธศาสตร์เชิงกลยุทธ์ และการจัดทำแผนกิจกรรมการเรียนรู้ โครงการอบรมพัฒนาสื่อการเรียนรู้ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI ปีงบประมาณ 2569 เพื่อพัฒนาครูและบุคลากรให้มีทักษะจากการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นและทันสมัย มีทักษะการใช้ AI และ Big Data ในการออกแบบการเรียนรู้ และเพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้ให้นักศึกษาสกร.ระดับอำเภอเมืองสุโขทัยได้ทุกที่ทุกเวลา การดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ 2569 จุดเน้นการดำเนินงาน ขยายโอกาสการเรียนรู้ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ยกระดับสกร.ตำบลและศูนย์การเรียนชุมชนในพื้นที่ที่ห่างไกล ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่พร้อมทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐาน สื่อ อุปกรณ์ และบุคลากร กิจกรรม ลุย ซ่อม สร้าง ล้างใหม่ ช่วยเหลือสกร.ประสบภัยน้ำท่วม ภายใต้การดำเนินงานของนายชวนชัย วิเวก ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุโขทัย นำทีมโดยนางสาวจิรวรรณ จันทชัย ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองสุโขทัย คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาสกร.ระดับอำเภอเมืองสุโขทัย จัดกิจกรรมสกร.จิตอาสา ซ่อม สร้าง ล้างใหม่ ช่วยเหลือสกร.ระดับตำบลปากแคว ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม จุดเน้นการดำเนินงาน พลิกโฉมระบบการเรียนรู้สู่ความยืดหยุ่นเชื่อมโยงและไร้รอยต่อ วันที่ 19 และ 26 ธันวาคม 2568 จัดกิจกรรมโครงการค่ายวิชาการเติมเต็มความรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาภาษาอังกฤษ ภารกิจเร่งด่วน สร้างความเข้าใจในบทบาทหน้าที่พลเมืองที่ดี วันที่ 12 ธันวาคม 2568 โครงการขับเคลื่อนองค์กรนักศึกษา เพื่อส่งเสริมหน้าที่พลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยและหน้าที่พลเมืองดี วันที่ 8 ธันวาคม 2568 จัดโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One เพื่อให้นักศึกษามีค่านิยมและสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มีความรู้และตระหนักถึงคุณค่าของตนเองและรู้จักเห็นใจผู้อื่น วันที่ 2 ธันวาคม 2568 โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจและสามารถป้องกันตนเองไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข วันที่ 16-17 ธันวาคม 2568 โครงการป่ารักน้ำ สืบสานปณิธานแม่ของแผ่นดิน เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักในคุณค่าของการอนุรักษ์และแนวทางการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้และแหล่งน้ำให้คงความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน การเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี 2569 ของสกร.ระดับอำเภอเมืองสุโขทัย ครั้งที่ 1 50% จำนวนเงิน 809,731 บาท ตั้งเบิกแล้ว 425,732 บาท.77 สตางค์ คิดเป็น 52.58%